สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพัดจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่อง positive thinking นะคะเพื่อนๆ หมายถึงว่าความคิดบวกๆค่ะ สาวๆ ท่านใดที่รู้สึกท้อแท้นะคะ หรือว่าเบื่อหน่ายกับการแชท เบื่อหน่ายกับการเดินสายฝอนะคะ เพื่อนๆ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ลองมาฟังคลิปนี้ดูนะคะ ก่อนจะไปฟังพัดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยพัดก็ต้องขอบคุณนะคะ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆที่ ตามมาจาก TikTok นะคะเพื่อนๆ สาวๆจาก TikTok มาตามใน YouTube เยอะมากเลยค่ะ พัดก็เลยอยากทำคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสายฝอทุกท่านได้มีกำลังใจที่จะเดินต่อไปนะคะเพื่อนๆ เป็นการปรับ mindset ตัวเองค่ะเพื่อนๆ โดยใช้คำว่า positive thinking นะคะ แปลว่าการคิดบวกนะคะเช้าๆสาวๆคะวิธีง่ายๆคือตื่นเช้าขึ้นมานะคะ สาวๆให้บอกกับตัวเองทุกวันนะคะ ให้เขียนความคิดของไอ้ความดีของตัวเองค่ะ เขียนมาเป็นข้อๆเลยนะคะ ฉันเป็นคนมีสุขภาพดีนะคะ ฉันเป็นคนสวยค่ะ ฉันรักตัวเองนะคะ ฉันเป็นแม่ที่ดีค่ะ เขียนเป็นข้อๆแล้วก็พูดบอกกับตัวเองนะคะเพื่อนๆ ฉันมีความสุขนะคะ ฉันชอบที่จะทำบุญนะคะ ฉันชอบที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสทุกวันค่ะเพื่อนๆ ให้เขียนข้อดีของตัวเองเป็นข้อๆแล้วก็พูดออกมานะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็มาส่องกระจกนะคะ แล้วก็พูดกับตัวเองเวลาแต่งหน้าทาปากแล้วนะคะเพื่อนๆ ให้ส่องกระจกและบอกกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนดีนะคะ ฉันสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณน้ำประปาที่ทำให้ฉันได้อาบ ขอบคุณไฟฟ้าที่ฉันทำให้ฉันมี สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณญาติพี่น้องนะคะ ขอบคุณลูกค้าถ้าท่านใดเป็นแม่ค้าขายของนะคะเพื่อนๆ ให้บอกกับตัวเองทุกวันทุกเช้านะคะ แล้วก็ยิ้มนะคะ ยิ้มสวยๆในกระจกนะคะ เวลาเราแต่งหน้าทาปากเราก็จะยิ้มใช่ไหมคะ ฉันชอบรอยยิ้มของฉัน ฉันมีความสุขกับตัวเองนะคะเพื่อนๆ เขียนข้อดีของตัวเองมานะคะเพื่อนๆ ทุกๆเช้าเราต้องพูดสิ่งดีๆให้ตัวเองค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนดีรักตัวเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อัธยาศัยดีกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เวลาเราออกนอกบ้านไปนะคะ เราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายนะคะ ไม่ว่าจะเพื่อนคนนั้นจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายสบายดีไหมคะ วันนี้เหนื่อยไหมอากาศดีไหมคะ วันนี้ไปที่ไหนบ้าง ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง พยายามพูดคุยสื่อสารกับคนรอบข้างของเรานะคะเพื่อนๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดดีทำดีกับเพื่อนมนุษย์ร่วมกันนะคะเพื่อนๆ มีเวลาเราก็ไปวัดทำบุญนะคะ ไม่มีเวลาก็สวดมนต์ไหว้พระที่บ้านค่ะ นั่งสมาธิหรือ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คุยกับลูกเราในบ้านนี่แหละค่ะ คุยด้วยนะคะ คุยเป็นภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้างนะคะ พยายามหาสิ่งดีๆให้ตัวเองนะคะเพื่อนๆ แล้วสาวๆก็จะรู้เองว่าการคิดบวกเพื่อตัวเองนั้นทุกๆเช้านะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือควรทำติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะเพื่อนๆ ให้ทำแบบนี้ติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ เพื่อนๆจะเห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะพัดก็ลองมาแบบนี้นะคะ คือทุกๆเช้านะคะ พัดจะป้อนข้อมูลให้ตัวเองค่ะ ทุกๆเช้าพัดจะคิดดีทำดีนะคะ คือพูดในสิ่งดีๆกับตัวเองนะคะ แล้วก็บอกกับตัวเองเสมอว่าวันนี้ฉันจะโชคดีนะคะ พัดจะไปขายของพัดก็ต้องบอกว่าวันนี้ฉันจะขายดี ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนฉันนะคะ วันนี้ขอให้อากาศดีๆนะคะ เพื่อนๆ ให้เราพูดแต่สิ่งดีๆกับตัวเองนะคะ เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆจะรู้เลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ยากหรอกค่ะ ความสุขเริ่มต้นที่ตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ อยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้สาวๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ วันนี้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ